เอา
ต้องเล่นเป็นใคร
ไอ้ยาลีโอจะได้ยิงปืนเยอะกว่าวินเซนต์จะเป็นคนในนี่มากกว่าคนคิดมากกว่า
เรื่องสมองพี่ชายจัดการเลยครับ
ติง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 
อ่ะเริ่มเลยเหรอ
มันเริ่มเลยอะดิเอ้ยไอหัวปอกมึงอยู่ข้างบนนั่นใช่ไหมไอสัตว์ลงมาในนี้แล้วกูวิ่งได้ไหมกูวิ่งไม่ได้เอ้ยกูไม่ด้วย
เย้กูจอควายแล้วไอ้ควาย
เอ้ยอย่า
ย้ายตัวเข้าไปข้างใน
อย่า ขยับตูดเข้าไปข้างในเฮ้ยเขย่าตูด
Are you okay? What do you want?
เอ้ยโอเคไหมมึงต้องการอะไรอ่ะ เข้มแข็งเข้าไว้แล้วกัน
Stay strong. You think I'm weak? You think I'm a pussy, huh?
มึงคิดว่า ไอ้เหี้ย
โยเขี้ยมาริโอวะเนี่ย เฮ้ยมึงดูพวกวาลิส
ไอ้เหี้ยมาริโอไอ้สัตว์มึงชอบอ๋อไอ้เหี้ยมึงต้องไปดูตูดกูก่อน
หลอนหลอนหลอน ไอ้ก้าแอดแอด
เห็นละ
เบอร์สี่ เฮีย
Sure, take all the time you need. Fucking asshole.
ไอ้เหี้ย fucking asshole เดี๋ยวดูข้างล่างดูข้างล่างกูดูข้างล่าง
fucking asshole
Ugh. Finally, there we go.
เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรเอาขอโทษกูก็ไปเดินชนมันไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮีย
เอา
ข่วยแล้วเคโทษ
You two, break it up now.
เอ้ยกูต้องเอ้
ครับ
ยมันถอดเอ้ยมันใส่ให้กูถอด กางเกงไม่นะ
Harvey sends his regards.
เอ้ ย
Fuck you and him.
เอ้ยเหี้ยกูแม่งเอ้ยโดนเหี้ยโดนซี่ตูดเหี้ยโดนซี่ตูดแน่ๆเลยกูซี่ตูดเหี้ยเอ้ยแม่งรอดูหาพวกกูไอ้สัส
ไอ้เหี้ย โดน มึงโดนแน่
ไอ้เหี้ยตุยมาดูดิไอ้สัสไอ้ Terminator
ไอ้ตุ๊ด ไอ้เหี้ย
อย่าล้างล้างตูด
อุ้ย
น้ำหมดอดล้างตูด ดิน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 
กูต้องเบลอร์ไว้ไหนเหี้ย
ไม่เบอร์ก็โดนแบนแค่นั้นแหละเบอร์ออแบนไง
เฮ้ย
You want me to show you how?
เฮ้ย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 หำไอ้เหี้ยหำไอ้หำ
Nah. หอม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 
ไอ้นี่ใครอะโจไบเดนเหรอ
นิวนัทเอ็กเหรอวะ
Williams, my prison.
นิวดาวเซ็กเหี้ยเลยสัตว์อีดัสซี่เบบี้เห
I don't know, man.
รอ
Some white guy.
อะไรอะอ๋อกูมาถ่ายทำ MV ดัสซี่เบบี้ในคุกใช่ไหมโอเค
ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
สาวแหนมเกมเหี้ยนี่เล่นเล่นจบ
Leo,
long take ได้อะ
What?
3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงอะ
someone wants to talk to you.
ไอ้มีคนอยากคุยกับมึงอะ
Yeah? Who?
ใครไฮเซนเบิร์กหรือ
I don't know, man.
เปล่า
It's over there. That's all I know.
กูไม่รู้จักเว้ยอยู่ตรงนั้นอะกูรู้แค่นี้แหละ
ไอ้โย่ what are you doing
Who's winning?
Me, of course.
อ้าว
Among Us
Hey! Let me go!
ไอ้ปล่อยกูไป
There you are.
ไอ้นี่นี่เอง
It's time to play.
มาเล่นกัน
What the fuck do you want?
มันต้องการเฮียอะไร วะ
It's not about what I want. It's about what Harvey wants.
ไอ้ฮาวี่ใครวะ
That piece of shit better be happy he's on the outside.
He might be on the outside, but he still pays me good, huh? Fact is, he pays me really good to kill you.
อ๋อ
And I don't really like you.
อ๋อ
So it's a win-win situation for me. Yeah.
อ่ะฮะโอ้ ช่วยกูด้วยอย่ามัวแต่ยืนด้วยไอ้สัตว์
ขอดูหน่อยละกันว่าเกิดอะไรขึ้นเอ้ยสาวๆโดนกูตุ๋ยกูโดนสาวๆตุ๋ยนี่ไงโดนตุ๋ย
Get in there, new fish.
เอา
เอาไอ้เหี้ยแล้ว
Go, Dragomir, kill him! Huh?
Take him down.
You idiot. Come on, motherfucker!
Come on motherfucker.
เจ๊
มาดิครับมาดีมาดีมาดีมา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  เอ้ยเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
อ๋อช่วยกูด้วย
เอานางหักนางหักแล้วมึง
ถึงตากูแล้วไอ้เหี้ยอ้วนมันไม่ได้อ้วนนี่หว่าโทษทีโทษที
มึงแม่งเหยียด
เฮ้ยเฮ้ยนี่แน่นี่แน่เคโทษเคโทษ
เคโทษเฮียเคโทษ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้สปายเฮียสปาร์ตัน
ต่อย
เฮียสปาร์ตันลี
โทษครับ
ไอ้เหี้ย มีการต่อยเบาๆด้วยนะไอ้เหี้ยเกรียนนิดหน่อย
เกรียนนิดหน่อยอุ้ยอุ้ย เอาเฮ้ย เออเออเออเฮ้ย นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เดี๋ยวโคตรมัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
Break it up before I put you all in solitary.
ไอ้เหี้ย
You better watch your back.
ระวังหลังไว้ดีไอ้เหี้ยโดนจุเอ้ยมึงโดนตุ๋ยแน่
Stay the hell away from me, okay?
โอเค
Here you go.
เอาไป
Come on, I don't got all day.
ไอ้กูไม่ได้มีเวลาทั้งวันด้วย โอเคโอเคขอบคุณครับ
ขนมปัง
How about you two lovebirds have a chat somewhere else? I want to eat.
Hey, is someone talking?
No. Mm-mm. I don't hear anyone.
ไม่ได้ยินไงเลย
Me neither.
เอาไอสัตว์ไปต่อยแม่งกลางนี่เลยเหี้ย
เปล่าแดกเปล่าแดกเปล่า
Guys, don't fuck with me when I'm hungry, okay?
อย่ามายุ่งกับกูตอนกูหิวนะ
Over here.
อย่ามายุ่งกับกูตอนกูหิว
Looks like it.
All right. So what are you gonna do about it, gringo?
How about this?
เออ
Hey, man, all right, shit, man, relax, okay, go. Fuck, eat.
ไอ้พวกคุณกินเปล่ากินป่ะกินป่ะกินป่ะกินไปกินไหม
Is that it?
Yeah. What do you think this is?
มีแค่นี้เหรอ
A goddamn restaurant?
อะไร มึงคิดว่านี่เป็นร้านอาหารเลยไงวะเอามือละ
ไอ้มึงกูมาแล้ว
เออนี่แน่เฮ้ยมันมีของ มันเอาอาวุธมาด้วย เฮ้ยเฮ้ยช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
เหี้ยนี่ไง Cooking Simulator
เฮ้ยมันมีมีดเฮ้ยเคโทษ
Here, take
ไอ้เคโทษไอ้สัตว์เฮ้ยไอ้เหี้ย Blade of Olympus ไอ้สัตว์เนี่ย
เฮ้ยเบนเอาเคออดีเอาเลยพอดีอะไร
Blade of Chaos
You can run, but you can't hide.
อย่าวิ่งได้แต่เนี่ยซ่อนไม่ได้
อย่ามึงหนีกูได้แต่มึงอย่ามึงหนีได้แต่มึงหลบไม่ได้
โดน เฮ้ย อู้
จวบโอ้ย
อุ้ยยัง
ไม่จวบเลย
ไอ้พ่อกูมาพอดี
Yeah, come on. Come on, what do you want?
ไก่มึงเข้ามาเลยมาเข้า เลยอ่ะ
Who wants to die first?
ใครอยากตายก่อนวะ
ใครอยากตายก่อนเข้ามา
Yeah, come on.
มึงเหรอเข้ามาเลย
Huh?
ตายแน่มึง
อุ้ย แม่งเอาจริงว่ะ
เข้ามาดิ เฮ้ยมึงทำเหี้ยอะไรอ่ะเอาดิไปตีแด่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 เว้ยเลยตีแด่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 ตีตีตีแด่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 
Shit.
จิ้มตูดเหี้ยเอ้ย
อย่าจิ้มตูด
I hate those things.
เหี้ยเกลียดไอ้นี่ชิบเป่ง
Don't you have worse things to worry about in here?
Just be careful.
ใจเย็นๆเหี้ยระวังหน่อยแล้วกันครับ
อู้
เหี้ยกูโดนสาวๆ ตุ๋ย
Be all right.
ฮะคือโดน สาวๆแทง
Just lay down and rest for a while.
เข็มแทง
ไม่เป็นไรหรอกแค่นอนสักพักก็หายแล้วอีครับครับขอบคุณครับเอ้ยเอ้
Yeah. Thanks.
อะไร
ย
ควง
ไขควง
Hey,
เอ้ยเอ้ย
เขียนนิ่งเลย
I'm Leo.
เอ้ย
ชื่อลีโอ
กูชื่อเดียว
Vincent.
โอ้วินเซนต์
วินเซนต์
Thanks.
ฟังนะ ขอบใจมาก
Don't mention it.
ไม่ต้องใส่ใจหรอก
I mean it, man.
เฮ้ยกู จริงๆนะเว้ย
What's your beef with that guy anyway?
Let's just say it's a long story. But don't worry about him. He's out of the picture now. Could you do me a favor?
Like what?
There's something I need.
ทำอะไรอ่ะ
What's that exactly?
มันเป็นยังไง
Nothing, man. It's simple.
มันง่ายๆ
I just need you to watch my back while I get it, that's all.
ไอ้กูดูหลังให้ด้วยนะ
ระวังหลังให้หน่อย
Sorry, not interested.
ไม่อะ
โทษทีวะไม่ สนใจแล้วเลย
You know what? Fuck it. I'll do it myself.
โอเคกู ระวังเองได้
Wait, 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 wait.
เดี๋ยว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 
What? You can't just walk out of here.
Of course I can.
มึงเดินออกมาจากที่นี่ไม่ ได้ด้วย
We're gonna both end up in the hole.
ก็แง่ดิวะ
มึงจะทำพวกเราชิบหายกันหมด
Well, I don't have a choice.
All right, all right, I'll help you.
โอเคโอเคเดี๋ยวกูช่วยก็ได้อะ
Just don't get caught.
อย่าถูกจับแล้วกัน
แต่กูจับได้
Okay. Keep your eyes sharp.
เอ้ย
Yeah.
ทำตาให้เข็มเอ้ยอย่าทำตาให้คมเข้าไว้
จะจับตาดูว่าไอสัตว์ทำอะไรให้เขาเหี้ย
โอเค เอา keep your eye sharp ไง คุณหมอฮะหำผมไม่แข็งอ่ะทำไงดีหำไอ้อย่าเล็กหำหดไม่สู้ทำไงดีพยาบาลนี่หว่า
What can I do for you?
เอ้ยอยากได้ทำอะไรได้หรอครับอ๋อพอดีผม หำแข็ง เล็กหำหดไปสู้ทำยังไงดี
I got a sore throat. Can I have some water, please?
เปียผมคอแห้งนิดหน่อยขอน้ำหน่อยได้ไหมครับ
Sure.
Thanks.
ได้เลยครับเอ้ยคุณพยาบาลหิวน้ำไหมกินน้ำผมไหมแดกน้ำสักหน่อยแล้วกันเอา
Oh, for the love of...
อะไรกันเนี่ยโอ้โหมาเช็ดใกล้ๆกว่านี้ได้ไหมคุณพยาบาล
เหี้ยดิ ร้อนด้วย
โอ้ยอย่าร้อนจิ๊บเป่ง ดูสิมึงทำอะไรลงไปไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงก็โดนจับหรอกไอ้ควายเอ้ย เฮ้ยเทคดาวมัน
เฮ้ยลบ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 
อุ้ยบักดำ
I need something for it.
ผมเจ็บที่หำ มากๆเลยผมต้องการมีคนมาอมของลับให้
A type of pain.
โอ้ผมแค่ปวดหัวเฉยๆเนี่ยไอ อมของลับเนี่ยผมแค่พูด
Yeah, I've got this throbbing headache.
เล่น เดี๋ยวจะได้
Okay, I appreciate it.
ไปหยิบน้ำมาให้ยาน้ำกับยามาให้นะฮะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
เนียนจริงๆไอ้ควายแหม่เอ้ยมึงน่าจะเข้ามาช้ากว่านี้กว่าจะไอ้นางพยาบาลจะอมของลับให้กูก็ได้ ใครจะไปรู้
ไอ้สัส
เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยมันจับหำด้วยนี่หว่าทำไงดีว่ากูจะเอาหำไปซ่อนที่ไหนดี อ่ะถอดหำแล้วซ่อนอ่ะวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันอ่ะวางไว้
What are you up to?
เอ้ยทำนี่อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรครับ
Yeah, sure.
ไปกันเอ้ยกี ตีนี่นี่นิ่งตีนี่นี่นิ่ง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 ตีนี่นี่นิ่งตีนี่นี่นิ่งติงนิ่งนิ่งนิ่งตีนี่นี่นิ่งตีนี่นี่นิ่งติงนิ่งนิ่งนิ่ง
Fuck up.
So,
เอ้า
what's your plan?
เสียงโทรศัพท์มึงไงตีนี่นี่นิ่งตีนี่นี่นิ่งติงนิ่ง
I know what you're up to.
I don't know what you're talking about.
เดี๋ยวกูไม่รู้พูดเรื่องเลย
Come on now.
โอ้ยไม่เอานะ
Look, I appreciate what you did back there, but you need to back off.
ฟังนะไอ้เหี้ย
What?
มึงทำงานได้ดีป่ะ
Good reasons to bust out of here, but I need to get out of here too.
Yeah?
กูต้องการออกมาจากที่นี่เหมือนกัน
ไม่จะปัญหา
Just offering my help here.
ไม่ใช่เรื่องของกู
Hey, you know what? I don't need your help.
ไอ้กูต้องการความช่วยเหลือนะ
I can handle myself.
ไอ้กูไม่ต้องการความช่วยเหลือจาก
Yeah?
มึง
Like you did in the infirmary back there?
You trying to be funny?
ไอ้เมื่อกี้เล่นตลกอะไรกับกูเนี่ยไม่อะ
Listen,
ไม่กูไม่ คิดจะ
I'm pretty much in on this. Just trying to make you understand that you could really use my help.
Yeah.
Like I said, I can handle myself.
รับมือเองได้
ไอ้ อย่างที่กูบอกกูจะช่วยไอ้กูจะช่วยตัวเอง
What about then?
แล้วฮาวิอะเรียกว่าไง
เออวะไอ้สัตว์
The fuck do you know about Harvey? Who you been
รู้จักฮาวิได้ไง
The walls are thin in here.
Am I supposed to believe that?
เอ้ยไม่เชื่อมึงหรอก
Let's just say that you and me have something in common. We both want him dead.
Yeah.
อ้าว
มึงมีไอ้ยมึงมีข้อดีที่เหมือนกูก็คือมึงอยากให้มันตาย
เราทั้งคู่อยากให้มันตาย
You don't know shit about me, man.
มึงไม่รู้เหี้ยอะไรเกี่ยวกับกูหรอกเพื่อน
อาจจะ
บางทีอาจจะไม่นะแต่ฮาวิแม่งฆ่าคนใกล้ตัวกูไป
With or without you, I'm going after him.
จะมีหรือไม่มีมึงกูจะไปฆ่ามัน
เฮ้ย
But I'm pretty damn sure our chances would be a lot better if we worked together.
Could you be swan
And you know that.
อย่าแต่กูชัวร์ได้เลยว่าเปอร์เซ็นต์มันจะเพิ่มขึ้นถ้ามึงกับกูร่วมมือกัน
It Takes Two ยังร่วมมือมาแล้วเลยแค่นี้ easy อยู่แล้ว
เออไอ้เหี้ยจะฆ่ากันตาย ไอ้เหี้ยแม่งเกมแม่ง cute and funny มากเลยเหี้ยรวมกันกลายเป็น cunny เอ้าก็เกมน่ารักแล้วก็สนุกไงไอ้เหี้ยนิยามเกมใหม่ไอ้เหี้ยเกม cunny เฮ้ยทำไมไม่เขาเป็นเสียงกระบอกว่าติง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 
Yeah?
อะไร
It's my plan. And I decide what goes down.
เฮ้ยนี่มันคือเครื่องบินของฉันเครื่องบินเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์
Sure.
นี่เป็นแผนของฉัน
Whatever you say.
เออ
ได้
ไอ้เหี้ยกูจะทำตามที่มึงบอกเลยกัน
I mean it, man. You fuck this up, I'll kill you myself.
อย่าถ้ามึงทำพังกูฆ่ามึงเนี่ย
Yeah, I get it. So what's your plan?
เออรู้แล้วนะแผนมึงคืออะไรอะ
You'll know soon enough.
เดี๋ยวก็รู้เร็วๆนี่แหละ
ทำไมอะมึงจะจับกูเย็ดตูดให้ผู้คุมดูเหรอแล้วจะปล่อยกูไปอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยมันคือทางออก
Hey, Leo. You didn't really have an escape plan, did you?
ไอ้ลีโอมึงไม่
What are you talking about?
ได้มีแผนนี้ใช่ไหม
Of course I did.
คุยได้เหี้ยเหรอมึงเนี่ยมีดิ
You had an idea, I'll give you that.
I got you out, didn't I?
ไอ้เหี้ยกูก็เอามึงออกมาใช่ไหม
What do you mean you got me out? We got out together.
มึงพูดเหี้ยอะไรที่มึงเอากูมาคืออย่า
ออก
มึงเอากู
Yeah, sure.
มาด้วยกัน
ออกมาพวกเรา ออกมาด้วยกัน
But if it wasn't for me, you'd still be in there.
อย่าแต่ ถ้าไม่ใช่พวกกูมึงก็ไม่
Don't forget I saved your ass.
มาอยู่ที่นี่
แต่อย่าลืมว่ากูช่วยมึงไว้สองครั้ง
เอ้ยอย่าลืมที่กู ช่วยตูดมึงไว้
I don't know about that saving my ass part, but I'll give You this.
สองครั้ง
You did help out. A little bit.
นิดนึง
นิดเดียวเอง
Vincent.
วินเซนต์
A little bit.
นิดเดียวเอง
นิดเดียวเอง
Right.
เออ
เออ
What's up, Leo?
เอ้ยว่าไงลีโอ
I need to get up on that roof. Can you make it happen?
กูอยากขึ้นไปบนหลังคานั้นมึงช่วยกูได้ไหม
It's gonna cost you.
You know I'm good for it. Just get me up there.
ไอ้กูขึ้นไปแค่นั้นก็พอไอ้ใหญ่ยัดอะไรให้อะบัตรเบดมังกรเดอะมูฟวี่ยัดให้อนุชา
เหี้ยอะไร
Hey, Fred.
What's up?
เอ้ยเฟรดเอ้ยว่าไง
Good. What do you want?
เอ้ยมันต้องการอะไร
Got a couple of workers here. Need to change the scenery.
มีคนงานสองคนมา
Sorry.
เปลี่ยน
We're full.
เอ้ยโทษทีว่า เต็มแล้ว
Sure, we can figure something out, right?
อืม
Guess we could use a few extra hands around here.
พวกเราน่าจะใช้ไอ้นี่แก้ปัญหาได้ ใช่ไหม โอ้พวกเราก็ต้องการแรงงานคนเพิ่มเมื่อกันอีกนิดนึง
Leo, hurry up.
ปวด ตาด้วย
We don't have all day. And we're waiting right here.
เฮ้ย เดี๋ยวรีบหน่อยไม่ได้มีเวลาทั้งวันด้วยกูรออยู่
Hey,
นี่
see up there?
เอ้ยเห็นข้างบนนั้นปะ
Yeah.
เออ
We need to get up there somehow.
พวกเราต้องขึ้นไปยังไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่
All right.
Just stay here.
All right.
เมื่อก่อนกูพังงั้นรออยู่ดีแป๊บไอ้เหี้ยมึงอะต้องเป็นคนขึ้นไปกูต้องเป็นคนรอรับไอ้เหี้ยดิไปโอ้จับมือกันได้ไอ้เหี้ยโคตรเกย์เลย
เฮ้ยมาแล้ว
You, what are you doing?
เอ้ย
Nothing. Just,
เอ้ยมึงทำเหี้ยอะไร อะ
looking around.
โอ้ไม่
I got you a new broom.
ได้ไปแค่มองเฉย
Come here.
เดี๋ยวกูได้ไม้ไม่อยากกูได้ไม้
Sure.
Now get back to work.
ไม้ ถูพื้นมาใหม่ละอย่างมึงก็กลับไป
Yeah.
All right.
ทำงานซะ
Just need to get back again.
โอเคกูจะโอเคกูจะให้มึงอยู่คนเดียวแล้วกัน
Find a way back out again. Of course it's locked.
เรื่อง ของมึงเลย
โอ้ยสัตว์ล็อกอีก
Vincent, help me out. Wait. I'll break the lock for you.
มาเดี๋ยวกูพังเบรกแกล็อกให้
ง่ายอย่างนี้เลยเหรอวะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
Just need to give Fred the tool now.
เหี้ย
Hey, Leo.
What's up, Fred?
เอ้ยว่าไงเฟรด
Got something special for you to read.
อย่าเอาของดีๆไม่อ่าน
หนังสือไม่อ่าน
Sure I will.
มันไม่อย่าหวังว่ามึงจะชอบมันโอเคหวังว่านะเอ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
กิ้ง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 
He did the same joke about 3 times already. I don't think it's funny anymore.
มึงอะต้องไปไอ้นี่
เดี๋ยวนอนได้ไหม
อย่าเพิ่งแซะไอ้สัตว์ ผมหนาวครับขอผ้าห่ม
Could I have some extra sheets?
No, it's not gonna happen.
เพิ่มได้ไหม ไม่มีทาง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้พ่อมึงไอ้เหี้ยปล่อยปล่อยปล่อย
Hey, what are you doing? You shit!
ไอ้ไปทำเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยไอ้สัตว์แล้วหยุดเดี๋ยวนี้นะโอ้ยควายเอ้ยเร็ว
Stop that right now!
เดี๋ยวผมถาม
เร็ว
Is tomorrow visiting day?
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
No.
You sure?
ไม่มีอะไร
Yeah, go to sleep.
แน่ใจปะ ไปนอนได้แล้วไอ้ควายโอเคเออเรียบร้อย
โอ้โหไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ซ้อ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 ไอ้เหี้ย
แม่งมาแล้ว
แม่งมาแล้ว
เฮ้ยมันมาตรงกูก่อน
พอพอเก็บเก็บเก็บมันมาตอนกูมาตอนมึงก่อน
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
You, go to sleep.
มึงอะไปหลับ ได้ไปหลับไปนอนได้
Yes, sir.
แล้ว
Just gonna take a leak.
เฮ้ยเฮ้ยมาเดินกลับไอ้ควาย
เฮ้ยเฮ้ย
มันมาจากทางที่มันออกมามันก็ต้องเดินกลับทางนั้นดิไอ้เหี้ย ไอ้เด็กเหี้ยเร็วๆดิปุ่มเอ็กมึงเสียเหรอเร็ว
กูกดอยู่มันได้เร็วแค่เนี้ย
เอาแซะแซะไอ้เหี้ยเดี๋ยวพวกขี้แซะ ไอ้เหี้ยพวกขี้แซะมาเจอโพสคิน
All right, I'm done. Hey,
โอเคกูเสร็จแล้ว
get over here and I'll give you the tool.
อย่าเพิ่งส่งนะมึงอย่านะอย่าเพิ่งนะ ไม่มีแล้วปะ
เร็วเร็วเร็วมาเอาเร็ว
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
เร็วกว่าที่พ่อมึงจะมา
ไม่รีบไม่รีบ งับเรียบร้อย
เอาทางกูเดินมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลิกก่อนวินเซนต์วินเซนต์เลิกก่อนวินเซนต์วินเซนต์ ไอ้วินเซนต์ไอ้เหี้ย
มันดูกูอยู่สวัสดีครับ
Hey, guard.
What do you want?
ไอ้การผู้จัดการเลย
I want to ask a question.
อยากทำอะไรสักหน่อยอะไรอีกอะ
What now?
How much do you make an hour
อย่า ทำงานได้ชั่วโมงเท่าไหร่ครับ
as a guard?
More than you make being a prisoner.
เป็นการอะ
Now go to bed.
โอ้โห ไอสัตว์
เนี่ยได้เยอะกว่าที่มึงเป็นคนคุกแล้วกันไปนอนได้แล้ว
Go to sleep.
I'm not tired.
อะไรเอ้ยผมยังไม่เหนื่อยเลย โอ้แม่งเดินมาสองตัวว่ะ เก็บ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 พับ
ไม่มีอะไรขึ้น
อย่า ไม่เป็นไรคือเนียนดูหน้าด้วยเนียน เนียนกริบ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 
ฮัลโหล
ได้เวลาได้เวลาไอ้สัสดีไอ้สัสนักแสะในตำนาน เก็บเก็บเก็บเนียนกริบ
เก็บ
Hey, guard.
หน้าตัวละคร คนนี้มันหล่อจริงเลยไปดูดิซ้ายมาเปล่า
What do you want?
นี่มาแล้ว
ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วกูดีแล้วกูยังไม่กดไอ้สัส อย่ามาส่องห้องกูก่อนด้วยนะ มึงอย่ามาเกมหลุดตอนนี้นะเว้ยไอ้สัส เกมหลุดตอนนี้ได้เริ่มใหม่ทั้งยวงเลยนะต้องมาเป็นคนเอียต้องมาเป็นคนขี้แสอีก
มาแล้ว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 
ทัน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 
มาแล้วมาแล้ว
ปิดปิดนี่นี่เงียนกรีมเงียนกรีมนี่นะเกมเลยเงียนกรีม
เดียวอีกเดียวอีกเดียวไอเสร็จ
นี่พวกขี้แสไอ้สัส ไอ้เหี้ยตำรวจดำไอ้พรีเซนต์
Ready?
พร้อมไหม
Yeah.
พร้อมยัง
พร้อม
โอเค
Okay.
ตัดไปเลิกเดินชนกล้องนี่เหี้ย
กด
เกลียนนิดหน่อย
เอาอีส้นตีนนี่ไม่
โดนเกลียนโดนเกลียนเกลียนนิดหน่อยเกลียนนิดหน่อย
Finally,
ไอ้ตัว
เกลียนนิดหน่อย
something to stop the fan with.
ไง
All right, shut down. Come on through.
เข้ามาไอ้เหี้ย
ไม่เข้า ไม่เข้าไม่ตลกไม่ขำ
งั้นมึงก็ไม่ต้องออก
เฮ้ย เสียงมัน เดี๋ยวผู้ชายสองคนในท่อระบายน้ำกำลังจะเสร็จ
ฮะ
We're gonna need something to get down there.
Yeah, we do.
กูจะไม่กินบราวนี่ในท่อระบายน้ำอร่อยชิบหาย
Over here.
คนแซ่บ
What are you thinking?
I'm thinking sheets.
เอ้ยเฮ้ย
All right, let me hear it.
Okay, we need to find a way into this room. Once we do that, we can get the sheets in here.
Sounds easy enough.
Problem is, they don't allow inmates in there.
You think we can sneak in somehow?
Yeah, but we're gonna need to get a hold of a laundry cart. Once we have the cart, one of us has to hide in it.
Then what?
The guard will inspect it and then bring it to the back room.
แล้วไงต่อ เอ้ย backroom
Back room
What do you mean they're gonna inspect it?
เหี้ย back room
Don't worry about it, they don't look too hard.
ไอ้ยาห้องไอ้มิ้ น
As long as we're covered in some sheets, we should be fine.
พวกไอ้มี
Okay.
Gain access to back room ไอ้เหี้ยเราต้องเข้าไป back room จริงๆเหรอวะ
Damn. All right, let's cover you with sheets.
ไอ้ไอ้ยา
Damn, it smells like shit in here.
ไอ้ยาเอาไอ้
Shh, keep your voice down.
ยา ไอ้ยาไอ้ยาเอาขี้
Sure, but it smells really bad, man, really bad.
คลุมตัวมึงซะ ไอ้สัส Let's cover you in sheet
Just suck it up.
We need more sheets.
ไอ้วิธีมอชิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยถอยเฮ้ยเฮ้ย ผมจะหลุดนะ
Okay, let's see what we have here.
โอเคมาดูกันว่ามีอะไรอยู่ในนี้
All right, looks good.
โอเคดูดีนี่
Get out of the way.
ออกไปพ้นซะ
มาเข้ามาเร็ว
อากาศสกปรกน่ะ
What the hell มีว่า
Give me some sheets, will you?
Yeah, I'm coming.
ไอ้ I'm coming แล้วจะออกไปไงวะเนี่ย